ถ้าพูดเรื่องอาหารการกินแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยที่หนองคายเราก็ต้องนึกถึงแหนมเนืองใช่ไหมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านแดงแหนมเนืองแล้วเราไปพิสูจน์กันดีกว่าค่ะว่าที่คนเขาบอกว่าอร่อยนั้นเป็นยังไงบ้างค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมสัทพัฒน์นะฮะศา chaiyapong นะฮะนัทนะฮะน้องพี่แดงเป็นผู้จัดการร้านแดงแหนมเนืองและก็ดูแลเกี่ยวกับการจัดการในร้านนะครับทั้งหมดนะฮะเราคัดอาหารประเภทอะไรมั่งที่มาขายแหนมเนืองเนี่ยเนี่ยเป็นต้นฉบับของเราเนี่ยเราต้องถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องตัวดำเนินเรื่องเลยแหนมเนืองนะฮะถัดมาก็จะเป็นปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสดซึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยก็หาบขายนะครับถัดมาก็กุ้งมันอ้อยที่เชิดหน้าชูตาของเรานะฮะเป็นเป็นอาหารองค์ประกอบของเวียดนามขาหมูยัดไส้ขนมจีนทรงเครื่องนะฮะซึ่งไม่เหมือนที่อื่นนะเราทำเครื่องพิเศษนะฮะเครื่องปรุงและแหนมซี่โครงนะฮะส่วนหมูยอนี่เป็นหมูยอเวียดนามแต่เราทำลักษณะเป็นยำซึ่งคนทั่วไปอาจจะทานแล้วมันจะตัดเลี่ยนได้อ่ะเริ่มสอนเรื่องทานไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ วิธีการนะฮะเริ่มจากแผ่นแป้งก่อนนะครับ จุ่มไปลงในน้ำหรือเปิดก๊อกน้ำก็ได้ซันแหน่หรือ มิ้นท์นะฮะ ภาษาอังกฤษว่ามิ้นท์ก็มีสะระแหน่นะครับ ใบชะมวงใบชะมวงสมัยก่อน
บางอ้อแล้ว
เราปลูกในป่าแล้วชาวบ้านเก็บมาส่งเรา ปัจจุบันนะฮะปัจจุบัน เราส่งเสริมเกษตรกรและเรามีสวน ปลูกชะมวงเองใช้วิธีหยดน้ำปลูกชะมวงเองมะเฟืองนะฮะก็ปลูกเองนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นแผ่นแป้งรองด้วยผักรองด้วยสะระแหน่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ เป็นแตงกวา มันจะรสชาติหวานตามด้วยมะเฟืองนะรสชาติเปรี้ยวตามด้วย กล้วยดิบเป็นกล้วยน้ำว้านะเป็นกล้วยน้ำว้าด้วยนะดิบนะฮะทำให้รสชาติฝาดนะครับ ใส่กระเทียมเข้าไปชิ้นหนึ่งนะครับ ใส่พริกเข้าไปชิ้นหนึ่งถ้าใครไม่กินพริกก็ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้เป็นพริกอะไรคะ
จริงๆนะฮะใช้ พริกในพื้นที่พริกของอ่าในพื้นที่คือพริกชาวบ้านปลูกนะฮะ จะดีกว่าแต่อันนี้พริกพิเศษจะไม่เผ็ดมากที่เราสั่งมานะฮะแต่เขาเรียกภาษาที่คุ้นเคยกันว่าพริกพลาสติก จะไม่เผ็ดมาก แต่มันเหมาะกับกลางๆนะฮะจริงๆถ้ากินเป็นพริกพวกให้มันเผ็ดๆหน่อยมันก็จะอร่อยดีใช้หมูลูกเดียวนะครับชิ้นหนึ่งนะฮะ สัญลักษณ์ของแหนมเนืองหมูต้องมีห้าลูกถ้าสี่ลูกหรือหกลูกเป็นของปลอมนะครับ การห่อเนี่ยถ้าไม่ใช้สี่เหลี่ยมนะฮะเราทำมุมนะฮะการห่อเนี่ยฮะมันก็มีเทคนิคการห่อนะฮะให้เกิดให้เกิดวิธีการใส่น้ำจิ้มลงไปได้เราทำมุมเข้าไปนะฮะ ทำมุมเข้าไป นะครับ แล้วปิดก้นนะฮะปึ๊บมันจะได้เป็นคำหนึ่งที่ประมาณที่กำลังพอดีนะฮะ น้ำจิ้มเนี่ยครับเราก็คนนิดนึงนะฮะเอาพริกให้มันมันทั่วนิดนึงนะฮะ ใส่ถั่วเข้าไปนิดนึงนะฮะมันจะได้รสชาติของถั่วนะฮะ แต่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายทานคำนี้ มันจะใหญ่นิดนึงแต่ว่าการทานคำใหญ่ๆจริงๆมันอร่อยนะฮะ นะจริงๆการใช้มือ การห่อมันอร่อยกว่าใช้มือเพราะรวมกันเป็นรสของแหนมเนืองโดยแท้จริงนี่คือหนึ่งคำนะฮะ ขออนุญาตให้น้อง
โห ขอบคุณค่ะ
นิดเดียว นิดเดียวฮะอันนี้คำนี้อร่อยกินแล้วรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป คำนี้นะครับ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามาหนองคายนมัสการหลวงพ่อพระไสย นะครับเดินตลาดท่าเสด็จ ไปชมวัฒนธรรมของเมืองหนองคายทั้งหมดแล้วอย่าลืมแวะมาทานแหนมเนืองอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารของขึ้นหน้าชูตาของชาวจังหวัดหนองคายนะครับ